LibFam Subscription Model ค่าคอมเหมาจ่าย ทางเลือกใหม่ที่เท่าเทียมจาก Liberator
สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ LIB Tech Talks นะครับ ประจำวันบ่ายวันศุกร์ที่ 13 เดือนมิถุนายน ปี 2025 นะครับ ก็ ท้ายสัปดาห์แล้วนะนักลงทุนนะครับศุกร์ที่ 13 นะครับ ก็ เดี๋ยวหยุดเสาร์อาทิตย์กันนะครับ ก็SET Index ต้องบอกว่า ยังคงปรับตัวลงต่อนะครับ ลงต่อ เป็นวันที่ เท่าไหร่แล้วเนี่ย 2ก็ต้องบอกว่าปรับตัวลงในรอบสั้นทำโลใหม่ นะครับลบไป 3 จุด นะครับ อยู่ที่ระดับ 1125 หลุด 1130 มาแล้วนะครับ กำลังที่จะทดสอบแนวรับสุดท้าย ในรอบใหญ่ก็คือ 1120 นะครับ ก็เดี๋ยวเราก็ดูนะว่า ยืนได้หรือไม่นะ สำหรับตัวดัชนี SET Index นะครับ เช้านี้กลุ่มที่ ปรับตัวลงมาจะเป็น commerce นะ CPALL CP Axtra หลายๆตัวเริ่มหลุดแล้วนะนักลงทุนเดี๋ยวเรามาดูกันนะ Transportation AOT ก็ปรับตัวลงมา Food Property นะครับยังคงยัง ที่ ค้ำตลาดวันนี้ก็ เป็นสผ.ใช่ไหมที่น้ำมัน ดีตัวขึ้นมานะครับสผ.ขึ้นมาแรงเลยนะ8 บาท 7% นะครับ เดี๋ยวมาดูสผ.นะครับ ก็แบงก์ก็ฟื้นตัวเล็กน้อยนะครับ โอเคครับสวัสดีครับคุณสวรรณยูคุณเลดี้หมวย คุณชิคเกล็ตนะครับคุณสุพินดาคุณจุติเทพ CBG หลุดครับหลุดไม่เล่นนะครับ หลุด รับมา 55.75 stop loss เลยครับ 55.75 Stop loss ออกไปก่อน หลุด หลายๆตัวหลุดนะเนี่ยนักทุน เนี่ยหลุดอย่างเงี้ยไม่ work เลยนะ อาจจะต้อง stop loss ออกไปก่อนนะครับ ทุนไม่สูงมากด้วยก็โอเคนะ stop ได้นะครับ หลายๆตัวหลุดนะ AIE Sideway กำลังฟื้นรอบสั้นมีโอกาสขึ้นทดสอบแนวต้าน 1.4 1.46 นะครับใช้ได้ครับ TB 2 บาทอันนี้เป็นด่านรอทดสอบอยู่นะครับ ยังเป็นด่านรอทดสอบอยู่นะ2 บาทนะครับ BCP เล่นเก็งกำไรระยะสั้นได้ครับแนวรับ 35.25 ถึง 34 บาทจริงๆอยากเข้ารับ34 บาท34 บาทเนี่ย จะเป็นแนวเข้าสู้ที่ดีนะครับ แนวรับสุดท้าย JMT JMT เนี่ยมันหลุด9 บาทลงมาเนี่ยจะทำให้ดาวไซด์มันเปิดต่อนะครับเนี่ย แนวรับสุดท้ายของตัว JMT จะอยู่ที่5 บาท นักทุน5 บาทนะ อีกเฮือกนึงเลยอ่ะ อีกเฮือกนึงอ่ะนะครับ5 บาทอ่ะแนวรับสุดท้าย JMT นะครับ กราฟก็หลุดนะกราฟหยุดเล่นไปก่อนนะ หลุดนะอย่างเงี้ยหลุด43อย่างเงี้ย กราฟต้องหยุดเล่นไปก่อนนะครับ เพราะว่ามีโอกาสลงต่อ ไปทดสอบแนวรับ39กราฟมันหลุด37มาอย่างนี้ไม่ค่อยดีนะเนี่ย ไอ้43หลุด43 บาทมาอย่างนี้ไม่ค่อยดี เปิดแก๊ปหน่อยๆ หลุด นะ หลายตัวหลุดนะ ดูนี่ AOT เนี่ย ยังรอ30 บาทเนี่ยครับเห็นไหม คือ แนวโน้มมันยังไม่ดีเนี่ย ดังนั้นเนี่ยถ้าอยากจะเล่นเนี่ย ยังรอ30 บาทให้เล่นเก็งกำไรระยะสั้นแนวโน้มมันยังเป็นลักษณะ sideway down นะครับพักตัวลงต่อเนื่องนะครับสำหรับ AOT นะครับ กราฟหลุด กราฟหลุดแนวรับอันนี้ยังไม่สวนนะยังเพิ่งสวนนะCPO หลุดอีกแล้วเนี่ย CPO ก็ไม่เอานะหลุดอย่างงี้ก็ไม่เอาเหมือนกันนะ ตอนแรกบอกให้กล้าๆรับใช่ไหมแต่ตอนนี้มันพอมันหลุดแล้วเนี่ยผมว่า พักไว้ก่อนดีกว่านะครับCPO หลุด ต้อง stop loss นะตามหลัก เปิดแกป จริงๆถ้าปิดแกปตรงนี้ได้มีลุ้นเลยเนี่ย หลุดอะ CPO หลุด ซีเวกต้าทำโลใหม่ไม่เล่นนะครับ ไม่เล่นนะครับ ไม่เล่น แนวรับถัดไป 16.5 ไม่เล่นนะ ไม่เอานะ CXTA ไม่ดีเลย ปูนใหญ่ขึ้นผ่าน180ไม่ได้ ย่อตัวลงมานะครับ เป็นลักษณะการสร้างฐาน CPF เดี๋ยวรอรับ 24.5 ครับ รับได้เลย 24.5 นะครับ CPF โฮมโปรก็หลุดเนี่ย โอ้โห หลายตัวเนี่ย พอหลุดปุ๊บพรวดลงเลย ลงต่อเลยนะคุณ ไม่เล่นนะ โฮมโปร โฮมโปรรออีกที 6 บาทนะครับ 6 บาท แนวรับสำคัญถัดไป โฮมโปร 6 บาท CRC ลงต่อใช่ไหมเนี่ย ไม่ดีนะ CPALL ร้องเลย มันหลุดอะ หลายตัวหลุดอะ ผมว่า โอ้ เอาไม่อยู่เลยอะ หลายตัวหลุดเลยนะ CRC นี่ก็ 17.4 อะ อยากเบสไหมอะ แต่ผมว่าก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอก BDMS เนี่ย ไม่ผ่าน 21.8 ก็ยังลงต่อ ทำโลใหม่ ไม่เอานะ เอามาดูตัวที่บวกนะ สผ.สผ.ผมว่าอัพไซด์เริ่มจำกัดแล้วอย่างเงี้ย ดีดตัวขึ้นมาแรงก็จริงนะ แต่ว่ามันเล่นไม่ได้อย่างเงี้ยนักลงทุน 116 120 สผ.ภาพยังเป็น sideway down เนี่ย ต้องผ่าน โอ้ ต้องผ่าน 120 ต้อง break high 121 เนี่ย ถึงจะดึงสัญญาณบวกกลับเข้ามา เรายังเชื่อว่าสผ.น่าจะ sideway down มากกว่า ผมยังมองว่าเป็น sideway down ยังเป็นการเด้งสั้นในขาลง แต่ว่ามันมีระยะให้เด้งไงเนี่ย ระยะเด้งมันมีไง ใครที่จะเล่นเด้งอ่ะพอทำได้ แต่เด้งมาอย่างเงี้ยผมว่าให้แนะนำว่าขายทำอะไรดีกว่า 116 120 เนี่ยครับ 116 120 ปตท. 29.5 รับได้เลยนะ เดี๋ยววันนี้เด้งมาแล้ว ปตท. เป็นจังหวะขายครับ KTB โอ้ ไทยออยล์นี่หุ้นที่เราชอบเลยนะ KTB ก็ลงมา 21.5 รับเหมือนกันนะ ITC วันนี้ ITC ดีดขึ้นมาแล้ว 11 บาท สุดท้ายของรอบจริงๆแล้ว 11 บาท รบกวน ITC ไม่หลุด 11 บาทใช้ได้ตอน 11 บาทไม่ได้ของ มีลุ้นครับ มีลุ้นกับตัวเลย ถ้าไม่หลุด 11 บาทนะครับ ต้องแบบ แต่ถ้าหลุดก็ต้องเลิกนะ ถ้าหลุดก็ต้องเลิกนะ ถ้าหลุดต้องเลิกเลยนะ คืออย่าฝืนนะ อย่าฝืนถือต่อนะ นะครับ โอเคนะ หุ้นวอลลุ่มเข้าวันนี้เป็นไทยคม เข้าฝั่งลงไม่เอานะ ลงต่อ อย่างนี้ลงต่อตามรอบนะ ไทยคม ลงต่อตามรอบ 7.2 6.3 ไม่ดีครับ โอเค แบงก์สุภาลัย SPRC STA ยังรอ 10 บาทนะ ลงแล้วเนี่ย GPSC หลุดนะ พักตัวแล้วหลุด 32 บาท อย่างนี้ไม่ดีนะ อย่างนี้ไม่ดีนะครับ CBG หลุด EJC หลุด โอ้ หลายตัวหลุดทำโลใหม่ทั้งนั้นเลยเนี่ย เดี๋ยวผมขอเช็คหน่อยเนี่ยหุ้นทำนิวโลเนี่ย หลายตัวนะเนี่ยนักทุนวันนี้ BDMS CPO Advance เอ้ย Advance น่าซื้อ Advance ไม่ BBL Gulf AOT สวัสด์ KTC นี่ไม่เอานะ CPN Mint เนี่ยลงต่อทั้งนั้นเลย GPSC หลุด Home Pro MTC เด้งบ้าง BTS โอ้ BTS ก็หลุด 4.4 BTS ก็หลุด 4.40 อย่างนี้ก็ไม่โอเคนะ หลุด 4.40 อย่างนี้ไม่โอเคเลยนะ เบมเป็นไงมั่ง เบมอย่าหลุด 5 บาทนะ เบมอย่าหลุด 5 บาทเด็ดขาดนะนักทุน หลุดก็ต้องเลิกนะครับ อมตะหลุด 14 อมตะก็หยุดเล่นนะ อมตะหลุด 14 บาทหยุดเล่นนะ WHA หลุดไหม WHA หลุด 3 บาทหยุดเล่น โอ้โห หลายๆตัวหยุดเล่นหมดแล้วเนี่ย นักทุน โอ้ยอย่างนี้เซ็ตมีโอกาสหลุดนะเนี่ย ทรงไม่ค่อยดีเลย โอเค มาดูเซ็ต ก็ 1120 อย่าหลุด รอบนี้ แต่ว่าผมว่า ชักอาการไม่ค่อยดีแล้วอะ มีโอกาสสัปดาห์หน้าเดี๋ยวรอดูนะ สัปดาห์นี้ปิดไม่ค่อยดีอีกแล้วเนี่ย สัปดาห์นี้ลงปิดภาพปิดหลายสัปดาห์ 1 2 3 4 5 ลงมา 5 สัปดาห์ติดแล้วอะ ลงมา 5 สัปดาห์ติดเป็น V shape กับหัวด้วยนะเนี่ย ยังไม่มีท่าทีฟื้นตัวเลยอะ ยังไม่มีท่าทีฟื้นตัว Set Indicator เป็นไงโอกาสหลุด 11200 ไหมเดี๋ยวขอดู Indicator หน่อย ดูทีละตัวเลย RSI ยัง อยู่ในช่วงพักตัวยังไม่มีสัญญาณอะไร RSI เนี่ย Sto เนี่ยกลับมาตัดลงแล้วเนี่ย แย่นะเนี่ย Sto กลับมาตัดลงตอนแรกตัดขึ้นจากเศษโอโซนลงมาตัดลงอีกครั้งนึง นะครับอย่างนี้ไม่ดีนะ MACD ตัด Signal Line ลงอยู่ ตัด Signal Line ลงอยู่ เสี่ยงผมว่าเสี่ยง โหโอกาสหลุดมีเลยอ่ะ รอดูหน้างานแล้วกันนักลงทุน รอดูหน้างานนะ หลายๆตัวมันทรงไม่ค่อยดีแล้วอ่ะดูจาก sentiment โดยรวมแล้ว วันนี้ที่มอง
อุ้ย
อ้าว <chuckles> สวัสดีครับ
สวัสดีครับบาส
ครับผม
เดี๋ยวพี่มีเรื่องอัปเดตให้กับ ลูกค้านิดนึงครับผม
ได้เลยครับ
ก็คือว่า เดี๋ยวนะสัญญาณมาไหม
มาครับมาครับ
ขอ โอเคคือเมื่อตอนก่อนเที่ยงครับนักลงทุนครับมีข่าวสำคัญเข้ามาก็คือว่าทาง King Power นะครับเขาขอยกเลิกสัญญากับ AOT นะสัญญา Duty Free นะครับ ก็อันนี้เป็นการอ้างอิงจากสำนักข่าว Manager Online นะครับ เขาจะขอยกเลิกทั้งหมด3 Duty Free นะครับจะมีดอนเมืองนะครับ เชียงใหม่ แล้วก็ ดอนเมืองเชียงใหม่แล้วก็ภูเก็ตจะขอยกเลิก3ที่นะครับเขาบอกว่าสาเหตุที่เขาขอยกเลิกก็เพราะว่า1คือเศรษฐกิจซบเซา2คือนักท่องเที่ยวจีนมาน้อยกว่าคาด นะครับ3ก็เรื่องของ trade war ต่างๆเนี่ยทำให้การเดินทางท่องเที่ยวต่างๆมันก็แผ่วกันไปหมดนะครับก็เขาบอกว่าจะขอเจรจากับ AOT ให้ลุล่วงภายใน45วันนะครับเขาก็อ้างว่าในสัญญาสัมปทานมันมี clause ให้สามารถ ขอเจรจาแก้ไขหรือว่ายกเลิกสัญญาได้นะก็เขาบอกว่าระหว่างที่เจรจาเนี่ยนะครับเขาจะ ก็ยังจ่ายอยู่นะแต่ว่าจะจ่ายในลักษณะที่ว่า 20% ของยอดขายนะครับคือเชียงใหม่ ดอนเมืองแล้วก็ภูเก็ตนะครับดิวตี้ฟรีขายได้เท่าไหร่ ก็หักออกมา 20% แล้วก็เอาไปจ่ายให้กับ AOT ระหว่างนี้นะช่วง 45 วันที่เจรจาสัญญากันอยู่นะคราวนี้ถามว่ามุมมองเป็นไงผมว่าน่าเป็นห่วงนะเพราะว่า ถ้าคุณจำได้นะสัญญาสัมปทานชุดเนี่ยเป็นสัญญาสัมปทานที่ มีมูลค่าค่อนข้างสูงมากท่านเพื่อนจำได้ตอนนั้นอ่ะเขาประมูลแข่งกันกับอีกหลายเจ้าเลยแล้ว King Power ก็ชนะมาด้วยมูลค่ามหาศาลนึกออกไหมเพราะฉะนั้นสมมุติว่าเจรจาได้หรือว่ายกเลิกแล้วประมูลใหม่อ่ะผมก็เชื่อลึกๆว่า สัญญามันจะไม่ได้ดีเท่ากับสัญญาฉบับนี้อีกแล้วไงเพราะฉะนั้นมันเป็นการ imply ว่านักวิเคราะห์ในตลาดอ่ะมีแนวโน้มที่จะต้องมีการปรับประมาณการ AOT ลงนะ ซึ่งตอนนี้ AOT เนี่ยผมเข้าไปดูอ่ะน้ำหนักของ AOT ในตลาดหุ้นนะครับอยู่ที่ประมาณ 3% ของ Set Index นะครับนั่นหมายความว่าข่าวนี้มันเพิ่งออกมาประมาณสักตอนเที่ยงๆนะถ้าเกิดว่า AOT เนี่ยนะครับสะท้อนความเสี่ยงจากเรื่องของการปรับประมาณการจากข่าวนี้นะก็โอกาสที่จะกดเซ็ตเนี่ยก็มีอีกนะสำหรับในช่วงเช้าเราเนี่ยอุตส่าห์ยืนได้นะจากสงครามนะกลุ่มพลังงานช่วยกันแต่ว่าภาคบ่ายเนี่ย AOT กลายเป็นผู้ร้ายที่จะมากดตลาดในภาคบ่ายนะยังไงเพื่อนๆก็ระมัดระวังนิดนึงนะใครมี AOT อยู่ต้นทุนไม่ได้อยู่ไกลมากก็เบาๆออกมาได้นะสำหรับคนที่มีต้นทุนไม่ไกลมากนะแต่ถ้าเกิดใครไม่มีนะครับก็นั่งทับมือนะครับอย่าเอาไปรับมีดนะครับช่วงนี้รอไปก่อนนะสำหรับ AOT แล้วก็ภาคบ่ายระวังด้วยแล้วกันแนวสำคัญยังเป็นเหมือนเดิมนะบาสใช่ไหม
ใช่ครับ
1120นะครับก็อย่าให้หลุดแล้วกันนะอ่ะบาสนะมาอัปเดตด่วนๆประมาณนี้จ้า
โอเคขอบคุณน้าแดงมากเลยนะครับ ก็